สิบ ดาราคู่รักเลิกกัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปกันไม่รอด บางคนถึงขั้นจบไม่สวยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเหมือนว่าเป็นกระต่ายไฟ เพราะทำเอาข่าวบันเทิงช่วงนี้ร้อนแรงไม่พักค่ะ โดยเฉพาะประเด็นดาราเลิกกัน รักสะดุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ โบกมือลาแยกทางกันไปหลายคู่ มีทั้งคู่ที่ถูกจับตาจากกระแสรักรักเลิกเลิกมาโดยตลอดรวมไปถึงบางคู่ก็โดนโยงเป็นดาราเลิกเงียบ หรือเลิกฟ้าผ่าผ่าให้งงตาแตกค่ะ ซึ่งวันนี้ทางทีมงานรวบรวมดาราเลิกกัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้แฟนๆ ได้ส่งกำลังใจให้คนบันเทิงที่คนรักกันค่ะ สำหรับคู่ที่หนึ่ง แมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ หลังจากเกิดกระแสรักร้าวระหว่างแมทสงกรานต์ออกมาไม่หยุดตามมาซุบซิบว่าฝ่ายชายนั้นควงสาวมอมาที่ไม่ใช่แมทนั้นไปกินน้ำเต้าหู้ค่ะ ยิ่งทำให้ถูกจับจ้องไปอีกล่าสุดสาวแมทได้เปิดใจถึงสถานะว่าเลิกกันแล้ว อันดับสอง พอลล่าเทเลอร์ เอ็ดเวิร์ด ปัตเทอรี เริ่มต้นปีมาด้วยข่าวช็อกเมื่ออดีตนางเอกดังพอลล่าโพสต์ ไอ จี ประกาศสิ้นสุดสถานะภรรยาสามีกับเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรีค่ะ อันดับสาม เจเจตริน และปิ่นเกตมณี ต่อด้วยกระแสอักษรข่าวย่อ คู่รักนักร้องยุค เก้าสิบ หย่ากันแล้ว สุดท้ายหวยก็ไปออกที่คู่รักคนดังปิ่นเกตมณีและเจเจตรินที่ครองรักกันยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีค่ะอันดับสี่ นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร ถูกจับตาความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะสั่นคลอน สุดท้ายคู่รักนิกกี้กับก้อยก็ออกมาไลฟ์ว่า เลิกรากันแล้วสถานะเป็นเพียงพี่น้องที่หวังดีต่อกันค่ะ อันดับห้า พลอยเชอร์มาน คลอดีนอาทิตยา แม้จะไม่เคยเรียกว่าแฟนแบบเต็มปาก แต่ต่างคู่รักวัยนี้ พลอยเชอร์มานและคลอดีนก็ควงสวีทตลอดร่วมสองปี ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่ก็ได้ห่างกันไปแบบเงียบๆค่ะ อันดับหก ตงตงเดอะสตาร์และสาวเบสรักวนีสงสัยกับความสัมพันธ์ของเบสกับตงตงมานานค่ะ ที่พักหลังมีเรื่องง้องอนกันบ่อย อีกทั้งไม่เห็นโมเมนต์สวีท จนในช่วงสงกรานต์สาวเบสได้ออกตัวใน ไอ จี Story ว่าโสดมาก ก่อนที่คุณพ่อสมรักจะฟาดชุดใหญ่ถึงปัญหาความเจ้าชู้และพฤติกรรมส่วนตัวของฝ่ายชายค่ะ อันดับเจ็ด หนิงปณิตา และจีนจริน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ข่าวเมาส์หนาหูถึงนางร้ายหน้าเหวี่ยงรักร้าว พร้อมภาพสามีของเธอเดินทางไปต่างประเทศกับผู้หญิงคนอื่น ในที่สุดหนิงก็ออกมาเปิดเผยว่าได้ตัดสินใจจบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปีค่ะ อันดับแปด กรีนอัษฎาพรและธันวาสุริยจักรเป็นคู่รักเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่ก็มีรูปหวานให้แฟนคลับได้ยิ้มอยู่ตลอด แต่อยู่ดีๆ สาวกรีนก็ได้โพสต์ตูมประกาศลดสถานะกับแฟนหนุ่มธันวาพร้อมด้วยเหตุผลว่าอยากออกไปค้นหาความฝันและเป้าหมายของตัวเองค่ะ อันดับ เก้า โบเบญจวรรณ ก๊อตจิรายุถูกจับตาว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราเลิกกันสำหรับคู่ของโบก๊อตนั้น เพราะฝ่ายหญิงลบรูปคู่หายเกลี้ยงในขณะที่ฝ่ายชายก็ขอพักจากโซเชียล ล่าสุดสาวโบก็ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการแฉทั้งน้ำตาว่าได้ปิดฉากความรัก สิบ ปีแล้วแบบงงๆค่ะอันดับ สิบ อัมพัชราภาและไฮโซพกประธานวงพรประภา หลังคบหาดูใจกันมานานถึง ห้า ปีแต่ในที่สุดก็มีเหตุให้ต้องแยกทางกันค่ะ หลังพยายามปรับเปลี่ยนและประคับประคองกันมาหลายหน